เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Minecraft นั่นก็คือ
เนี่ย
เอ้า เกือบเยอะกูนึกว่าแจอยู่ก็
ไม่นะน้องบังเอิญ
คือมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมตัวเคี้ยนี่ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้วะ
ก็อันดับแรกเอามาดูข้างนอกก่อนนะจริงๆแล้วตรงนี้คือ
โอ้
ฟาร์มปศุสัตว์นะครับมึงออกมาดิไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไรกับมันอยู่ตรงนั้น
น้องคนเดิน
มันจะมีหมูมีแกะมีไก่มีทุกอย่างอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าผมโละออกแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะแหลกแล้วเราก็จำเป็นต้องใช้อาหารนะครับแล้วมันก็ในระหว่างนั้นก็มีฟ้าผ่าหมูมันก็เลยกลายเป็นน้องบังเอิญนะครับ ซึ่งน้องบังเอิญในอนาคตเราจะไปเอาเป็นคนเฝ้าประตูนรกนะครับเอาไว้ก่อนเอาแม่งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นผลผลิตจากรังผึ้งที่เรา รู้แล้วว่าเราโง่นะเราไม่ใช่อะไรเรา
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไป ขุดเอา dripstone ไม่ขุดเอาตรงนั้นมาวะ
อะไรตรงนั้นก็ลืมไง
ตรง เอ้าเราก็สามารถทำ dripstone ได้ไง
ก็ลืม
ทำฟาร์ม เรา dripstone ได้
กูไป จริงๆแล้วผมไปผจญภัยมาเยอะนะแต่ว่าที่สิ่งที่ค้นหาจริงๆคือ diamond ก็คือยังไม่ได้นะครับ เรามาเสริมความฉลาดให้กับคนดูที่ดูคลิปที่แล้วกันดีกว่าว่าเขาเอาไอ้เหี้ย
วิธีการหาที่เราต้องหาก็คือ
อันนี้คอม
honeycomb ใช่ป่ะวิธีการก็คือเราต้องหาน้ำผึ้งที่มันมีน้ำผึ้งขึ้นแล้วนะ
เอา
แล้วก็ทำการใช้กรรไกร
ที่ตัก
นะก็คือถ้าเพื่อความปลอดภัยก็คือหาเอาควันมาลนไว้ให้ผึ้งมันเมานะมันจะได้ไม่มากวนเรา
จริงๆแล้วเราควรจะทำอย่างนี้นะเพราะว่าการที่เราไม่ทำเอาควันมาเนี่ยมันจะทำให้ผึ้งข้างออกมาต่อยเราผึ้งก็จะตายเองแล้วก็รังนั้นก็จะร้างแล้วเราก็จะเสียฟรีนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้โชคดีเหมือนเราหรอกนะเพราะว่า
ใช่หรือบางคนก็ไม่ได้สนใจว่ากูจะไปทำรังใหม่แล้วก็แล้วแต่
เนี่ยเล่นแต่คุณเล่น
แต่ว่าก็เก็บผึ้งไว้หน่อยก็ได้นะก็เอาเชือกแล้วก็ลากมันมาเก็บไว้จะได้เอาผึ้งมาทำรังในบ้าน
เพราะว่ายังไงมันก็ต้องใช้ผึ้งนะครับ
ใช่
ไม่ต้องห่วงเอามา2ตัวก็ได้เพราะมันผสมพันธุ์กันได้
มันทำไงนะกดเลยเฉย
กดเลยกดเลย
นี่ใช่
ได้3อันแล้วก็เอามา
รังหนึ่งจะได้ทั้งหมด3อันใช่ปะแค่นี้เราก็สามารถทำรังใหม่ได้เรียบร้อยแบบง่ายๆแล้ว ก็คือโง่ตั้งนานนะผมก็ไปดูมาแล้วก็มาบอกไอ้เต้ให้มันทำแล้วสุดท้ายก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยคนเฝ้าสวนกูน้องบังเอิญนี่สัส
เอ๊ะ ได้ดอกไม้มาเต็มหมดแล้วว่า
มันเข้ากลางคืนในเหี้ย ไปนอน
เดี๋ยวกูปลูกก่อน แค่เนี้ยไม้เราก็เยอะแยะเต็มหมดเลย
เดี๋ ยวกูจะไปโหลดรีเพย์มาลงคลิปไอสัตว์คนดูเขาจะได้รู้ เข้ามานอนไอ้เหี้ย
เฮ้ย ได้ดีจะดังก็ตายหมดเลย อ๋อตอนออกไปล่าจิ้งจอกไง จำได้ละ
โอ้ เหี้ยแม่ง
จิ้งจอกขาวแล้วก็ระเบิดไปแล้วด้วย
มึงรู้ไหมมันยาก แม่งมันทำจิ้งจอกขาวตายสัตว์
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรฮะอยากรู้อ่ะ
ไม่มีขี้เกียจเนี่ย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีหรอก
จะมาชมฟาร์มเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ย
เนี่ยฟาร์มเราก็มีแค่นี้แหละฮะทุกคนนะ
คอนเทนต์มีแหละแต่กูต้องมีชุดเกราะก่อนไอ้เหี้ย
มันก็ไม่เอาสิสัตว์ แล้วก็ตัดภาพไปหาแร่ก็แล้วกันอีก
โอ้โห
เอาละคือเมื่อกี้เราลืมอัปเดตสิ่งที่เราทำมาก็คือ ตอนแรกเราไปขุดเหมืองแล้วเราก็ได้คริสตัลมา คือเราได้อันนั้นมาอยู่แล้ว มีโล่อยู่แล้ว
มันโล่เต็มอันนั้นโล่ไม่เต็ม
เต็มเต็มเต็มหมดเลย
ก็เก็บไว้
ครับผมแล้ว คือเราก็ไปขุดเหมืองแล้วก็ไปเจอกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร amethyst ใช่ป่ะวะไอ้ที่ม่วงๆอ่ะเราเจอตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว
แต่เรา มันไม่ได้
แต่เราไม่ได้อัปเดต
มันเป็นนอกรอบ
แต่มันเป็นนอกรอบ ก็คือมันต่อกันเลยนะ แล้วเราก็มา craft กับ
แล้วเพิ่งมาอยู่เหี้ยอะไรตรงนี้
copper ไง
ผสมพันธุ์เรี่ยราดแล้วมันไม่พอรังอยู่
แล้วมึงอยู่ตรงไหน
ตรงเนี้ยเราจะไปที่เกาะดอกไม้กันเหมือนเดิมเพราะว่า
ไปอีกแล้วเหรอไปทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย
เกาะดอกไม้มีทุกอย่างนะครับ ไปเนี่ยไปถล่มรังโจรนี่เนี่ย
อ๋อไปตรงรังโจรเหรอ
จะได้มีคอนเทนต์ไอ้เหี้ยไผ่โต
ก็แค่จะไปตรวจสอบอ่ะ กูไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมา เขาบอกว่าอยู่ใต้มันมีเหมือนห้องใต้ดินอะไรไม่รู้ ก็เลยอยากไปดูว่าเป็นจริงหรือเปล่า ยังไม่เคยลองดูเลย
ไป let's go
กูเห็นใน TikTok อ่ะ ไปดูดีกว่า
เนี่ยมึง
<laughs> ไอ้เหี้ย
ดู TikTok เยอะเกินไป
TikTok เยอะเกินแล้วพวกมึงมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ พวกมึงรู้ป่าวว่าการที่พวกมึงอยู่แถวนี้มันอันตรายกับชีวิตพวกมึงมากแค่ไหน แค่มึงโดนน้ำทีเดียวพวกมึงจะกับขิดเลยนะไอ้สัส
ไปแม่งตายไปเนี่ย ไป let's go
อยู่ตรงไหนจำไม่ได้นะ
เขาทำไม เดี๋ยวดิแม่งอาหารลดเร็วเร็ว
อู้โล่งกว้างจังเลย
เดี๋ยวดิแม่งรีบไปไหนวะ เชี่ยนี่มึงหากันนานอย่างนี้เนี่ยเหมือนเรามึงหารังผึ้งเนี่ยมึงไม่เอาแล้วมันก็มาเยอะจังเลยเนี่ย ไอ้
อยู่ตรงนี้เปล่าวะ
เชี่ยนี่พอจะเอาแม่งก็ไม่เจอไอ้สัตว์ก็คุ้นหมดแหละ
ตอนนี้คุ้นๆว่ะ
เคยมาแล้วมันก็ต้องคุ้นหมดแหละ
แล้วแม่คุ้นๆก่อนที่กูจะเจออะนี่ไง ตรงนี้ไง
รู้ได้ไงวะ
ก็กูจะไปทางนี้ได้ไงไอ้ที่เรามาสำรวจอะ นอกรอบอะ
ไม่รู้ ก็ตรงนี้แหละกูไม่ได้หาถ้ำไงเหี้ย
ก็เลยมันอยู่แถวนี้ ถ้าเราเจอถ้ำนี่มันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อะไรมากันอะไร
กูว่าตอนกูเดินหลงกูเดินมาตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่าวะจำไม่ได้ยี่มัน
การันตีว่าไอ้เหี้ย
กูเดินมา เดินมาเดินมาตรงนี้เปล่านี่ไงเจอแล้ว แม่การตัดคลิปเมื่อวานนี่มันช่างดีจริงๆนี่อยู่ตรงนี้
อ๋อแม่งหลุดเฟรมกูเลยสัส
มึงก็หลุดเฟรมไปเมื่อกี้นี่เหี้ยอยู่ดีๆก็แวบหายไปเลย เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
เราต้องไปปล่อยโกเลมก่อนหรือเปล่าให้มันช่วย
ก็ได้นะ มันอยู่ตรงไหนอะโกเลมอะ
ยึด เนี่ยถ้าเราอยากย้ายบ้านแล้ว
คือจริงๆเราเจออย่างหลายจุดเลยใช่ป่ะ
โอ้ยเชี่ยแม่งหลายจุด
มันเห็นแล้วอ่ะเห็นแล้ว
อะไรมึงอะไรมึง
อืม
อะไรมึง
อืม
ใครยิงกูวะเนี่ย
นี่ไงตัวข้างหลังมึงก็มีอีกนะ เดี๋ยวเรากูเปลี่ยนจุดก่อนเปลี่ยนจุดยุทธศาสตร์
ลอกเข้าไปมันมีสปอนไหมก่อน
มันมีตรงนั้นอีกเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกตว่ามันมีเกาะข้าง
เอาธงแม่งก่อนดิ
ไอ้เหี้ยเลย เลย ตียากอ่ะ
ต่อย
ไม่เหมือนในคอมอ่ะ
ต่อยหน้ามึงอะปั๊บขึ้นละ
โอเคได้ทองละได้มึงค่า
ผ่านละ
ทีนี้ถ้ามึงเข้าไปในหมู่บ้านก็จะเรียบร้อยในทันทีเลย จะเกิดมหันตภัยร้ายจะยิ่งยวดกับหมู่บ้านนั้น
ก็คือมันมีอะไรให้เราอีก
มันจะมีกล่องอยู่
เนี่ยข้างหลังมา
เดี๋ยวกูเตรียมของมาพร้อม
เออเออ
มันมีจริงเปล่าวะ
เอออะไรมีจริงผี
อาจจะไม่จริงก็ได้นะกว่าจะคิดโม้เพ้อเองก็ได้ ไม่มีหรอกเหี้ย
อะไรดูไปโดนเหี้ยอะไรใน TikTok มาอีกแล้ว
ที่ตามตัวกู เต้มันหลอกกู
ถ้ามันมีมันไม่ทำกันทั้งประเทศแล้วหรอ
ไม่รู้ขึ้นไประวังนะมันอาจจะมีสปอนก็ได้ ไม่มีอะไรเลยเหรอว่างเปล่าเหรอ กล่องน่าจะอยู่ชั้นบนสุด
นี่กล่องอะไรเหี้ยเลย
ก็ไม่ได้แล้ว
ได้ยา EXP กับมันฝรั่งงงๆ แค่เนี้ย
ใช่อันนี้
แค่เนี้ยโอ้ยเหี้ยอันนี้มันไม่มีโกเลมเลยถูกขังใช่ไหม
ใช่
ที่หนึ่ง
อีกกองหนึ่งอ่ะอันนั้นมันมีสองอันไงอันนั้นมันมีสองฐานเลย
แล้วมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
อยู่ตรงนี้อยู่กอดอก
จำไม่ได้เหมือนกันเรายึดตรงนี้เราก็แล้วกันนะเป็นป้อมปราการของเราเนี่ย
อยู่กอดอกไม้นี่แหละ
ใช่เหรออยู่คนละเกาะ
มึงไม่เก็บของอะไรเหี้ยของกูเต็ม เก็บแค่ยานะมันก็ได้มั้งเฮ้ยดีอยู่
เอาแม่งทั้งหมดนี่แหละ
เก็บซะหมดเลยไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยจะเหลือไว้ทำเหี้ยอะไร
สรุปว่าแล้วห้องใต้ดินมึงยังไงวะ
ไม่รู้กูยังไม่ได้ขุดลงไปดูแบบจริงจังอาจจะไม่มีก็ได้
มันไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
โดนหลอก
เก็บธงก่อนนี่เหี้ยไปประดับบ้าน
เอาเอียนนะ
เอาทั้งหมดนั่นแหละโอ้ยแม่งยังเหลือนี่ไอ้เหี้ย
ไหน
เนี่ย
ยังไงสองตัว
โอ้ยหน้าไม้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นี่ถ้ากูไม่มีเกาะมานี่กูตายหาไปแล้วมั้งเนี่ย ถ้ากูตีธงลงตรงไหนวะเมื่อกี้ ไอ้สัตว์หาย
ในตัวกูเนี่ย สาวสองอันอ่ะในตัวกูสองอัน
มันก็ไป
เราทำแบนเนอร์ได้นะเราสามารถคาบไอ้นั้นได้ด้วย
อะไร
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรลูปใช่ปะวะ LOP อ่ะเครื่องทอเครื่องทอ
ลูก
ใช่เราสามารถหาแบนเนอร์มันคาบไงกูไม่รู้
อีกฐานหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆรังผึ้งใช่ไหม ใช่เลย
ใช่ กูอยู่ก่อนไอ้เท่านั้นแหละ
อยู่เกาะไอ้เหี้ยนี่แหละแต่ไม่อยู่ตรงไหนเท่านั้น
ใช่มันอยู่ตรงไหน
เกาะเหี้ยนี่มีทุกอย่างจริงๆ
ก็เฮี้ยนี่มันมีหลายอย่างหรือว่ากูจะขี่ลาดีวะ
ไม่มีที่ขี่ไอ้เหี้ย
ปกติกูคิดว่าลาม้ามันจะนั้นนะ แบบให้คนนึงลากอีกคนนึงก็แบบยังไงล่ะอีกคนนึงก็ขี่ให้โดนลากไปเลยเนี่ยจะเท่มากเลย
แล้วมึงจะเอาระบบขี่มาทำเหี้ยอะไรถ้ามึงจะไม่มันลาก
ลาม้าไงลาม้าใช้อะไรนะพรมใช่ป่าวะเออใช้พรมแล้วก็ไว้ข้างหลังมันก็สามารถขี่ได้แล้ว เท่เท่หรือขี่ไม่ได้วะ ไม่รู้จำไม่ได้ไอ้เหี้ย แต่เราสามารถเอากล่องไปใส่ม้าได้นะเก็บของได้ด้วย เวอร์ชันใหม่อ่ะ มันเอาของไปใส่ให้มัน
โอ้ย
เออมันใส่ลานี่หว่าไม่ใช่ใส่ม้าม้าใส่ไม่ได้
ไม่
ไม่รู้เหมือนกัน
สองมาตรฐานปะเนี่ย
โอ้โห
ไอ้สัสกูมันใช่เกาะที่กูเคยมาไหมเนี่ย
มันไม่ใช่อ่ะเหมือนครั้งที่แล้วมันหลวมไม่พอแล้วตานี้มันกลายเป็นเกาะใหญ่กว่าเดิม
เออใช่
ไอ้เหี้ย
ไปเรื่อยอะไรเหี้ยคอนเทนต์ไอ้สัส
ไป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  คือจริงๆคอนเทนต์หลักเราจบแล้วนะเพราะว่าเราจะมาบุกหลังโจรมันก็ระเบิดไปแล้วด้วย
มันง่ายว่ะง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไปมันไม่ใช่แล้วมันก็โล่งเหลือเกิน
แล้วก็ไปหาว่า NPC
หาหมู่บ้าน NPC ดีกว่าถ้ามึงเข้าไปก็เกือบมันตะไคร้อะไรซึ่งไปเลยไงเต้
คือเดี๋ยวนะ
มึงอาจจะฆ่าตัวตายก่อนก็ได้
ใช่ไหม ไม่ใช่แล้วแต่ถ้าเราทำให้มันเกิดมาต่อไปแล้วเราได้อะไรตอบแทน achievement
เราก็สามารถอาจจะเก็บอันนั้นมาเลี้ยงก็ได้
อะไรอ่ะตัว
ควาย
อาจจะใช้คำว่าอาจจะมันไม่ต่อยกูไอ้เหี้ย
ต่อยดิแต่มันอาจจะขี่ได้ไง
โนตะกาไหนมีครับขี่เรือไปเลยเนี่ยมันไม่มีหรอกก่อนเนี้ย
โอ้กูไม่มีเรือไงกูไม่เอาเรือมาด้วยไม่ได้ตีมา
มึงไม่คราฟละไอ้เหี้ย
มีโต๊ะกูมีโต๊ะอยู่
เอามีไม้ไอ้เหี้ย
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
เออเนื่องจากเราต้องการจะหลังจากที่เราฆ่าไอ้ โจรโง่ๆหูควายนั่นเราก็ต้องการที่ไปหาหมู่บ้าน NPC แต่เนื่องจาก map โหลดช้า ในเมื่อเราอยู่ในทะเลแล้ว map มันโหลดช้าเราก็ต้องลงมาใต้ดินเพื่อขุดใต้ดินลงไปเรื่อยๆเพื่อไปทะลุที่หนึ่งที่มันไม่ใช่ทะเลนะครับ ซึ่งเราเผื่อเราเจอ diamond มันก็จะ ช่วยเราในการ
แล้วมึงอุดข้างบนไว้ทำไม
ก็มันจะตกไงกูขุดลงไปเมื่อกี้ ก็กันมึงเนี่ยมันกันน้ำมันไหลลงมาข้างบนหัวเราเป็นทะเล โดดลงมาเนี่ยมันมีรูเก่ากูขุดไว้อยู่ มันเป็นไม่ตายมั้ง
กูตกไปกูก็ตายดิ
ไม่ตายมีอาหารมึงก็กินอาหารก่อนดิ
มันลึกเกินไปเปล่าวะมีถังน้ำปะกูไม่ได้ถังน้ำมาด้วย
มีแต่มันไม่มีน้ำให้กูตัก
แบบดีมไงเด้ ออกจากขุดข้างๆไว้ดิออกข้างๆกูวางเรือ เพื่อความปลอดภัยอ่ะ
ขุดสองช่องแล้วลงเรือเลย
ใช่ ไป ขุดข้างๆออกขุดข้างๆออกด้วยแล้วมึงก็ไปหลบข้างๆอ่ะกูจะได้ไปวางเรือได้
โอเค มันมืด มันมืดมาก
แล้วถ้ากูตายกูคงจะต้องใช้เวลานานอีกมากๆกว่ากูจะมาใหม่ เอานะกูพร้อมแล้วเต้ กูทำเหี้ยอะไรเยอะลึกขนาดนั้น
เออ มึงก็ขุด ตรงตีนมึงออกก่อน
กูทำไม
มึงจะลงมายังไงถ้ามึงไม่ขุดหรือเรือมันเป็นบล็อกเดียว
มันสปอนได้นะ
เออสปอนได้
เออเราปล่อยมันได้ไม่เป็นไร ก็คือวางแล้วมันก็เกิดแล้วกูก็แค่ต้องกดให้มันทัน ปั๊บ
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เออคอยดู มันก็หลีกทางมึงอ่ะ กดไปข้างๆมึงอ่ะกดไปข้างๆก่อน
โอ้ยเหี้ยภาระ
แล้วกูจะไปตีมึงแล้วกูจะกลายเป็นว่ากูตกตายงูๆแทนไง
เอาไปภาระหมายเลขหนึ่ง
เต็บ โอ้ ไม่ได้ผลเลยไม่ได้การคุยเลย ไอ้ยังเกือบตาย เต้เราทำยังไงดีวะเราถึงจะสามารถทำแบบดรีมได้ ทำไม่ได้แบบนี้
มึงเล่นโอ้ย
ไม่ได้ไม่ไหวเลย เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยหาโอ้ย เฮล
อะไร
ไบโอมที่กูหามานานไอ้สัตว์ในที่สุดก็เจอ
เจออะไร
มันเป็นไบโอมที่อะไรไม่รู้แต่เห็นคนอื่นเล่นแล้วมันสวยดิ
มีน้ำในกูเลือกกูน้อยตัวไปตายปะ
เอ้ย มึง ตายดิ
แต่กูรอ แล้วกูจะใช่อีกแบบเดียววะ
โอ้ภาระ
เอาท็อตมาไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอามาไอ้เหี้ย
อยู่ดีก็จะมาโผล่อยู่ถ้ำเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ที่มันสวยเว้ย
คอนเทนต์สวยอะไรข้างล่างก็ถ้ำเหมือนทำอะไร
ย้ายบ้าน ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ทำอะไรวะ
เดี๋ยวก็อ้าวเรา creeper โอ้ อ้า
แล้วกูขึ้นเรือทำไม โอ
creeper
้ โหสวยจัด
จ้า
เต้มึงเห็นสิ่งที่กูเห็นปะ
อะไรเห็นอะไร
พ่อค้ามาทำครัวอะไรตรงนี้
โอ้เดี๋ยว
มึงมาทำครัวอะไรตรงนี้
เดี๋ยวเอ้ยมึงขายตรงปะเนี่ย <laughs> มึงมาขายตรงยันตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ว่ะเฮ้ยขุดเลยเนี่ยขุดเลย
ทำไมมึงไปขุดไกลยังวะ อะไรมันเทรดอะไรอะ
ไม่รู้ขุดตรงนี้มาขุดตรงนี้มาใบบัว
มันขุดได้เลยเหรอ
ได้ใบบัว อันนี้มันสามารถเหยียบได้แล้วมันก็จะถ้าเราเหยียบไปสักพักหนึ่งมันก็จะพับลงเราก็จะตกใบไม้ไป
แล้วไอ้เบอร์รี่เนี่ยมันเก็บได้ไหม
เบอร์รี่เราก็เก็บได้เก็บมาให้หมดเลยเถาวัลย์ขุดออกมาเลย ขุดได้ไหมตัวนั้น
คนเนี่ย
โอเคเถาวัลย์ขุดไม่ได้แล้วก็แค่ใบเราก็แค่นี้พอ
มันต้องใช้นี่ขุดหรือเปล่ากรรไกร
น่าจะต้องใช้มันกรรไกรนั่นแหละ
มึงก็คราฟดิเหี้ยอย่า
กรรไกร ปลาหมึกเรืองแสง นึกว่าอะไรซาลอตโตอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ไม่ใช่ซาลอตโตมันคืออะไรวะ ลืมชื่อแล้ว ใช่
โอ้ย อะไร
นี่ไงมันพับตกแบบนี้ไงเนี่ย เราสามารถเหยียบยืนบนมันได้
อะไรอยู่ในถ้ำตัวอะไรนะ อะไรโตโต้นะ
ซาลอตโต้
ใช่ตลอดไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ซาลอตโต้แล้วมันก็ไม่ใช่อะไรด้วยมันเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไอ จำชื่อไม่ได้วะ
แย่ถ้ำ
ประมาณนั้น
ชื่อนี้คิดง่าย
พูดซะสีอะไรเงี้ย เนี่ยตรงนี้แบบเนี้ยมันจะมีที่น้ำเป็นชั้นเป็นชั้นแหละน่าจะมีโอกาสดอกมีโอกาสปอนนะ
เกมอะไรมาพูดเลยวะ
ครับหนึ่ง
ไม่ค่อยเชื่อ
ไหนอยู่ไหนสล็อต มันไม่ใช่สล็อตโต้มันคือเอ็กซ์โต้ใช่ป่ะ มันคือตัวที่อะไรไม่รู้
อะไรโต้โต้
นั่นไง
เฮ้ยน้องเมือก
สองตัวด้วยเนี่ย
โอ้ย
มีสีส้มกับสีชมพูอ่ะ
น้องเมือกไอ้เหี้ยกูไม่สนใจ
สามตัวมีตัวลูกด้วยสี่ตัวเต้สี่ตัวสี่ตัวเป็นสีขาวด้วยเร็วๆๆ
เดี๋ยว
เอาถังมาถังอยู่ตัวกู
มึงเคลียร์ซอมบี้ก่อนดิไอ้เหี้ย โทรศัพท์กูมันค้างไปแล้วเนี่ย
วันนี้ ตีกูดิสัตว์ ยุ่งกับเอ็กซ์โต้ของกู
กูตัดเป็น2 EP ได้ไหม
ตีมัน
โอ้ยโอ้ยสีทองด้วย
มีสีทองมีสีส้มอ่ะกูเรียกว่าสีส้มมันไม่ใช่สีทองมีสีขาวด้วยตรงนั้นโดดดึงลองดู ถัง
มึงอย่าตีพลาดในหน้าหี
แล้วถัง
ถังมันตักยังไง
ก็คือตากไปตรงน้ำที่มันมีตัวมันอยู่มันก็จะได้มันเลย
มึงตีมันให้ตาย
เอาสี่ถังก็แล้วกันนะใช่ปะ
ตรงน้ำที่มันอยู่ กูจะ ตีมันตายปะเนี่ย เอ้า อะไร อะไรโดนกู โดนดานบันดาลใจ ที่แตก เอ้ยอะไรยิงกูเกตอนเกลิตอน
ไม่ใช่หรอวะไงวะ
ตักมั่วๆแล้วก็ได้
ฆ่ามันดิ ฆ่าตัวนี้หมดดิ
ไปถึงฆ่าเหี้ยนั่น
ใช่
น้องเมือกจากกู เอ้ยมึงหยุดยิงกูได้แล้วไอ้หน้าหี
มันมีบัฟอะไรด้วย
บอกอะไรเอาปั๊บกูหายกูตายแล้วใช่ไหม โอ้โห
บัฟอะไรหลายตัวมัน
creeper เอามันออกไปเอาเลยเอามันออกไปแล้วมันโดน โอ้ย
โอเคมันลงน้ำมันลงน้ำ
เอาน้องเมือกกูหายไปไหน ตายหาปะนะ น้องเมือกมึงจะดื้อดิ ลงไปเออ น้องเมือกไอ้เหี้ยเมือกทองกูตายปะน่ะโอ้เลยมันตายหมดเลยเมือกอะ
ตายตรงไหนอ่ะ
ตายว่าตายว่า creeper มึงเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ creeper เมื่อกี้มันยังไม่ตาย น้ำเดี๋ยวกูมุดลงไปดูก่อน
โอ้นั่นตรงนั้นตรงนั้นกิ๊บไอ้ยมึงเสียตัวไหนก็ได้แต่มึงอย่าเสียตัวนี้นะ
ยังไงมันอยู่ตรงหมดเลยเนี่ยมันอยู่กันหมดเลย
โอ้ยลูกตัวนี้สีชมพูด้วย
สีขาว
มันมีสีไหนที่เขาบอกว่ามันหายากๆนะสีม่วง
แต่ขอโทษนะสล็อตแต่ว่า
โอเล่ไอ้โอเล่ไอ้โง่
ต้องทำยังไงจะได้มึงวะ ลงน้ำไป เอามานี่ผูกคอแม่งเลยสัตว์
เออดึงตรงน้ำดิ
ไอ้เหี้ย
มึงดึงมันมาดิไอ้เหี้ยมึงก่อนน้องเมือกคนเดียวให้ได้ก่อนน้องเมือกทองมาก่อน
ลงมานี่ ลงมา เดี๋ยวมันก็ขาดน้ำตายเป็นสัตว์เลื้อยคลานลงมานี่ ลงมา
เราลองผิดลองถูก เออลงไป
ได้แล้ว ตักน้ำก่อน
เลย
ได้ ออกดิเฮียนี่
เอาท้องดิ
ตอง ตักน้ำอ่ะอยู่ไหน ตักอ่ะ
มันหลุดลงน้ำไปแล้ว
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่กูได้ตัวทีมพูมาแล้วเนี่ย
กดแชร์ตัวมันกดแชร์ตัวมัน อันไหนอ่ะ
เอาสีท้องหาย
สีทองอยู่น้ำมึงอะไรอ่ะสีทอง เนี่ยตัวสีชมพูชมพูบอลมันเป็นรูปแบบนี้อยู่แล้ว
เอาแมน เอานะ
ใช่มึงลองวางมึงดิล่ะ
เปิดให้คนดูเบิ้งดิบอกดิ
เปิดคนดูเบิ้งเฮียอะไรล่ะ
เอาเปิดเยอะนะ
กูเปิดมาจะโดนแล้วไอ้สัตว์
เอาตักได้แล้ว
อ๋อ
เอา
ปล่อยมันกูปล่อยมัน
ไปทำเหี้ยตัด
กดผิดกดผิด เก็บน้ำก่อนสล็อตเอ็กซ์ลอตโตเอ็กซ์ลอตโต นี่ได้แล้ว ได้แล้ว bucket of อะไรอะแล้วเนี่ยนี่ไง เจสติกอัสลอตโตนี่
มันมีสีด้วยเว้ย
อาโซลอตอาโซลอต
มันบอกสีด้วยนะกูออสลอต
โกซีลอตซีโก
หายากปะ
โหเลยสีทองกูนึกว่าสีส้ม
เนี่ยลูกมันเนี่ยเอาลูกมันกลับด้วย
เอาลูกมันด้วยอ่ะ
เอาไปให้หมดเอาให้หมด
ไหนไหนอยู่ไหนวะ
กูจะทำครอบครัวเมือก
ในลูกมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
มองไม่เห็นอ่ะ นี่ไงตัวที่ขาวนี่ ไอ้หนู นี่มันบอกอายุด้วยมีอดาด้วยอันนี้ baby cyan cyan เอ็กซ์โต
อดอลคืออะไร
อดาคือผู้ใหญ่ไง ตัวเต็มวัยอะไรประมาณนั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ ช่างแม่งมันปล่อยมันไปเรามีสีชมพูแล้วไม่ต้องเอามัน
ไม่
มึงจะเอาลูกมันเหรอ
จะทุกอย่างมีเมือก
มึงก็หามก็เอามา
มีเมือกมึงนอนน่ารักมากเลยเมือก
ไป
เนี่ย
แล้วกูก็จะไปปล่อยในไอ้บ้านฮอบบิทไงไอ้ตรงข้างๆที่กูทำเป็นน้ำตกไว้
เดี๋ยวมึงเอานี้ก่อนเอาไป
ก็เอาดีกว่ากูเต็มตัวแล้ว
มีถัง
ทางอยู่ลอยบนหัวมึงน่ะ ดูดเข้าตัวมึงนั่น ก็ทิ้งถังก่อน อยู่หลังมึงขวามือมึงอะ
กูเห็นน้ำมันเชี่ยวอ่ะ
ขวามือมึง
มานี่มานี่เอา
ลงไปแล้ว
แม่มึงอะ แม่มึงอยู่ตรงนี้
มันไปอยู่ที่มึงอยู่เมื่อกี้แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> มึงทำอะไรของมึงเห็นไหมเนี่ย
<laughs> กูไม่เห็นไงแม่งจู๊เก่งอ่ะ มึงอยู่นิ่งๆดิ
กูจะเอาไปกับพ่อกับแม่มึงเนี่ยเร็วๆอยู่ในน้ำ
อยู่ไหนวะ เอากูขึ้นมาไม่ก็ลงไปเดี๋ยวกูต่อย
ไอ้ของมึงเนี่ย
ลงน้ำไปขึ้นมา
เดี๋ยวกูจะไปทำพื้นที่นั้นให้มันสวยสลดงดงามไปเลยรีบจับไอ้สัตว์ตัดคลิป เอาล่ะเราจะสรุปคลิปนี้ยังไงดี
มันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหม
คือจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันคือคอนเทนต์คลิปนี้ก็คือเอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาหาเอ็กซัตโตหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ มันคือเขาเรียกว่าอะไร ก็ตัวนั้นแหละเอาเป็นว่าเราจะเรียกว่าสล็อตโตก็แล้วกันนะเพื่อความ คิ้วและความน่ารักของมัน นะฮะแล้วเรา
เราพูดถึงไอ้บังเอิญไปยัง
พูดถึงไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะก็แค่หมูผู้โชคร้ายที่โดนฟ้าผ่าแล้วก็กลายเป็นบังเอิญก็เลยตั้งชื่อว่าน้องบังเอิญเพราะว่ามันเกิดจากความบังเอิญที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
บังเอิญมันหลุด เออมันหลุดนะก็เลยต้องขังไว้ก่อน
<laughs> บังเอิญออกมาทำไมเนี่ย ส่วนข้างในเราทำเป็นอะไรนะ
เป็นบ้านให้ไอ้
ไหนดูซิ
ไอ้ครอบครัวไอ้ครอบครัวเมือกอยู่อะ
แต่ครับผมเมื่อกว่าจะทำได้ตั้งนาน
ไอ้
เนี่ยเราทำไว้ทุกคนอาจจะ
แต่เรา
อยากเห็นข้างในนะแต่ว่ามันก็แบบ
ไม่อยากจะเข้าเท่าไหร่
ใช่
ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับที่มันอยู่อ่ะมันอยู่4-5 ตัวเลยไหมอยู่สี่ตัว
อยู่4ตัวข้างในแต่ว่าเรามองไม่เห็นหรอกมันอยู่ในน้ำนะ
เข้าไปมัน
ที่เหลือเราก็รอแค่อันนั้นมันเจริญเติบโตก็คือก่อน ไม่ใช่โกนโกเบอรี่มันเติบโตนะมันก็จะมีแสงข้างในมันก็จะเกิดความสวยงามขึ้นภายในและสปอร์นี่ก็ร่วงหล่นลงเลย
ใช่ไหมตั้งแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้หรอว่ามันโดนแสงแล้วมันตาย เราก็จะอ้าวไม่ไอ้เมือกตาย
มันไม่โดนแสงหรอกมันอยู่ค่อนข้างไกลไม่เป็นไร จริงๆมันจะได้มันข้าวเป็นเหมือนเทอร์เรียไม่ได้ที่เอากระจกมาทำแล้วก็กลายเป็นตู้อะ
เออใช่
แต่มาตั้งมันก็ยังจะดีมากๆเลย แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับมันก็ไม่มีอะไรก็เก็บไปหาในพื้นที่อะไรว่าไป
เออมันเลี้ยงมังกรได้ไหม
ไม่รู้ว่ามีแต่ไข่อะไม่รู้มันเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
กล้ามัน
สรุปคลิปนี้ก็คือมีการ ทำระบบผึ้งอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อที่เราจะได้ไม่โดน หมา มาไงอ่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงหมาแล้วเนี่ย เอามันเอามันอยู่ข้างในเหรอ
มาไงอ่ะ
What
มาไงอ่ะหมาน้อยด้วยเนี่ย
โอ้ย
หรือว่าพื้นที่นี้สัตว์เยอะเกินไปจนมันสปอนเหรอ
ไม่
โอ้ โอ้
ไม่ใช่น้องบังอันมันมีน้องบังเอิญแล้วใช่ไหมน้องเป็นไปได้ไงวะ
<laughs>